ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับพบกับรายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ไม่มีเจตนาจะกล่าวว่าร้ายใครแต่ต้องการฉุดกระชากลากใจให้ได้มาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริงและเป็นการศึกษาเพื่อการหลุดพ้นตามคำสอนของพระองค์ท่านในช่วงระยะเวลานี้นะครับมีประเด็นการถกเถียงกันมากมายนะครับในเรื่องของพระพุทธศาสนาผมก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าจัดรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้มีเจตนาจะไปถกเถียงอวดรู้นะครับหรือแสดงตนเป็นผู้รู้เป็นอาจารย์อะไรไม่มีหรอกครับแต่ต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมในการมุ่งศึกษาพระพุทธศาสนามาอย่างจริงจังและถ้าจะถือว่าเป็นผู้ที่มีพระพุทธศาสนาประจำใจก็รวมๆแล้วก็ประมาณ ยี่สิบแปด ปีนะครับเฮ้ออายุ หกสิบห้า หกสิบหก แล้วแล้วก่อนหน้านั้นไม่ละครับก่อนหน้านั้นเป็นคนไร้ศาสนาจะปฏิบัติตามพิธีกรรมทางศาสนาก็ทำไปตามคำขอร้องหรือประเพณีนิยมของคุณยายซึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูและเป็นเรื่องของชาวบ้านชาวช่องที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันแต่มันไม่ได้เอาใจน้อมไปหาคำสอนไอ้นี่เป็นข้อเท็จจริงในชีวิตแต่ในฐานะที่เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาและอาพูดก็ได้มีของเก่ามาก่อนมันก็ทำให้ได้เรียนรู้คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทางอ้อมมาเรื่อยแต่จิตมันไม่น้อมลงไปในทางปฏิบัติศึกษาแล้วก็รู้สึกได้ในเชิงปรัชญาว่าเอ คำสอนนี้ดีนะมันมีเหตุมีผล แต่ เรียนว่า ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นการทุ่มเท และ มันไม่ได้มาอย่างนี้ทีเดียวนะครับอย่างที่ผมมาพูดแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมอยู่นี่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับความเข้าใจอะไรต่างๆมันก็มาเป็นลำดับนะครับสิ่งแรกนะเหตุที่ทำให้สนใจก็เพราะไปบวชกับหลวงตาสมหมายจะเรียกว่าบวชแก้บนก็ได้นะครับหรือเอ่อเรียกว่าถึงเวลานะครับ ผู้ที่มีหน้าที่นะดูแลผมทางจิตวิญญาณนำพาโน้มนำไปเพื่อให้เดินเข้าสู่เส้นทางพระพุทธศาสนาก็เป็นได้ไปบวชบวชเสร็จแล้วไม่ยอมสึกอ่านี่เป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะครับลูกเต้าก็ยังเด็กเล็กอยู่นะครับเพิ่งสามสี่ขวบอันนี้ตัวเล็ก ก็ต้องสึกออกมาโดยหลวงตานะครับกำชับว่าแค่ถือศีลห้าเนี่ยนะก็เป็นพระแล้วนะ เพราะนั้น จะห่มผ้าเหลืองหรือสึกออกไปนะ ให้รักษาศีลห้าไว้นะครับก็เป็นพระแหละที่เหลือก็พุทโธพุทโธไปนี่คำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ และผมเป็นไงก็แน่นอนครับต้องรักษาศีลแต่เรียนท่านผู้ชมเลยเป็นการรักษาศีลแบบไม่เข้าใจนะเบื้องต้นมีเล่ห์เหลี่ยมแท็กติกโน่นนี่นั่น ตลอดเวลา นะ โน่นนี่นั่นคืออะไรฮะเออแบบนี้มันใช่ไหมมันเหมือนเวลาต้องมาตีความกัน จน นำพาไปสู่จุดหนึ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญก็คือศีลไม่มีอยู่จริง นะครับมันอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ศีลมันเป็นถ้อยคำสมมุตินะครับภายใต้กฎแห่งกรรมที่ว่าคืออะไรก็ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำสิ่งใดก็จะได้รับสิ่งนั้น ทีนี้ศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้สี่ข้อแรกเนี่ย มันเป็นการกระทำเบียดเบียนต่อผู้อื่นด้วยกายวาจา นะครับ เออแล้วเรื่องใจอ่ะเห็นไหมมันไม่มีนะการรักษาศีลทางใจเนี่ย มันไม่มี อ่ะหลังจากเราศึกษาไปอ๋อทั้งหมดมันอยู่ที่ใจเราเองและต้องให้ไปสัมพันธ์กับกฎแห่งกรรม นะท่านผู้ชมคงได้ยินนะสร้างบุญสร้างกุศล มันเป็นถ้อยคำที่เราได้ยินจนคุ้นหูแต่เราไม่ได้เข้าใจเลยไอ้บุญกุศลเนี่ยคืออะไร มันนึกไม่ออกบุญก็คือได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์หรือได้เกิดมาเป็นคนอะไรอย่างนั้นเหรอซึ่งข้อเท็จจริง มันไม่เกี่ยวกับบุญบาปนะ ผมเรียนไปหลายครั้งแล้วพระพุทธเจ้าก็สอนว่า จะเกิดที่ดีหรือไม่ดีอยู่ที่สภาวะจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานก็มีสุคติเป็นที่ตั้งจิตใจเศร้าหมองก็มีทุกขติเป็นที่ตั้งสุคติก็เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นคน นะทุกขติก็เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกอย่างนั้นเพราะนั้นบุญกุศลคืออะไร ก็มาทำความเข้าใจว่า บุญก็คือสภาวะจิตใจ นั่นเอง พระพุทธเจ้าสอนหลักสำคัญของพระพุทธศาสนาคือการบริหารจิตให้จิตใจผ่องใส นะครับ เมื่อเราเข้าใจว่าบุญคือทำให้จิตใจผ่องใสคือทำอะไรก็ได้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นชีวิตอื่น อ่ะ พอคิดได้แบบนี้ศีลมันก็ไปแล้วนะครับเข้มแข็งแล้วแล้วกุศลนะกุศลที่แท้จริงก็คือการไม่ทำบาป ตอนนี้ทั้งกายวาจาใจแล้วนะ เพราะกุศล กรรมบทสิบข้อเนี่ยคือการไม่ทำสิบอย่าง สิบอย่างนะครับผมเรียนเลยว่าเจ็ดอย่างแรกคืออะไรเจ็ดอย่างแรกก็คือที่กระทำต่อร่างกายสามอย่างนะครับเบียดเบียนลักทรัพย์แย่งของรักประพฤติผิดในกามนะครับวาจาอีกสี่อย่างนะครับ ก็คือหมายถึงพูดหยาบพูดเท็จเพ้อเจ้อส่อเสียดอ่ะ อ่ะและที่บริหารจิตอีกสามอย่างคืออะไร นี่มาแล้ว หนึ่งนะครับไม่โลภสองไม่อาฆาตพยาบาทสามก็คือมุ่งมั่นสู่ทิศทางที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั่นก็คือเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริง คำพระพุทธเจ้ามีจริงคำสอนพระพุทธเจ้าที่ให้หลุดพ้นจากกฎแห่งกรรมมีจริงเห็นไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับศีลกับอะไรแล้ว เห็นไหมเพราะศีลบุญกุศลมันเป็นภาษา ทั้งหมดนำพามาสู่การบริหารจิตของเรา ให้ผ่องใสบุญกุศลอยู่ตรงนี้ส่วนใครทำทานก็ต้องได้รับทานเป็นเรื่องปกติธรรมดาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าทำทานนะก็เหมือนไปหยอดเม็ดข้าวนะหนึ่งเม็ดขึ้นมาเป็นต้นนะครับมีอยู่หลายรวง นะครับ ในแต่ละรวงก็มีอยู่หลายเม็ดแสดงว่าทานหนึ่งได้ผลมากมายมหาศาลหลายเท่าตัวนะครับก็จะมีรายละเอียดโน่นนี่นั่นแต่นั่นก็เป็นเรื่องของทาน ทำทานไปจิตใจยังโลภได้ทานกลับมาแต่ความโลภมันก็กลับมาด้วยทานที่มาก็ไม่ได้ใช้นะมากอดทรัพย์สมบัติเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองหรือหาไว้ให้ลูกหลานใช้ มันเป็นแบบนั้นมันไม่เกี่ยวกับบุญกุศลเห็นไหมฮะ ดังนั้นการศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้และภายใต้สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ และถ้าใครเริ่มเข้าใจสัมมาทิฏฐิเราก็จะได้เข้าใจคำว่าอวิชชา มันมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจต่อไป อวิชชาคืออะไรอวิชชาก็คือความไม่รู้ ไม่รู้อะไรครับหรือจะแปลว่าโง่ก็ได้โง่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 ที่ไม่รู้ ก็ไม่รู้ความจริงความจริงที่ว่าคืออะไร ความจริงที่ว่าทุกสรรพสิ่งที่เราเห็น ล้วนก่อเกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรมภายใต้โลกแห่งความสมมุติกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นโลกแห่งความสมมุตินะครับมันเป็นของจริงที่ปรากฏขึ้นแต่มันถูกสมมุติด้วยจิตใจเราที่ไปผูกและตั้งชื่อมันเชื่อมโยงมาผูกกันด้วย จิตใจของเรานะครับ ผูกว่าเราชอบภูเขาชอบทะเลชอบนั่นจะเป็นภูเขาจะเป็นทะเลจะเป็นต้นไม้มันก็เป็นชื่อสภาวะความจริงของมันก็คือเป็นแบบนั้น ทำไมผมบอกว่าทุกสรรพสิ่งในนี้ผูกด้วยกฎแห่งกรรม มันเป็นความจริงนะครับลองพิจารณาดู สภาวะธรรมชาติน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดความแห้งแล้งกันดารล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกชีวิตเกิดมา ล้วนเป็นไปตามกรรมกรรมทำให้เกิดกรรมผูกพันกรรมกำหนดนะครับ ดังนั้นใครไปเกิดที่กันดารเห็นไหม ก็แสดงว่ามาจากกรรม ที่ทำไว้ ใครไปเกิดและเจอน้ำท่วมบ้านพังเสียหายถึงแก่ชีวิตภูเขาไฟระเบิด มันมาจากกฎแห่งกรรมถ้าไม่มาจากกฎแห่งกรรมเนี่ยแสดงว่าคนเหล่านั้นไม่ได้รับความยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมชาติต่างๆผมเรียนนะครับมาจากกฎแห่งกรรมเช่น ดังนั้นทุกสรรพสิ่งผมบอกตั้งแต่ อนันตจักรวาลนะครับจนมาถึงโลกเรา จนมาถึงสรรพสิ่งดินน้ำลมไฟภูเขาต้นไม้มันอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมสัตว์แต่ละตัวสัตว์นี้ไปกินสัตว์นี้อยู่ท้องที่นั้นเผยแพร่อย่างโน้นอย่างนี้ไปเอาต้นไม้อันนี้นะคาบไปนี้ไปให้เกิดขึ้นที่โน่นที่นี่ให้เกิดสภาวะโน่นนี่นั่น และทำให้การดำรงอยู่ทุกอย่างเป็นไปตามที่ชัดเจนของมันใครไปเปลี่ยนแปลงกฎมนุษย์นี่แหละไปเปลี่ยนแปลงกฎก็สร้างกรรมใหม่ขึ้นมันถึงต้องเจอภาวะโน่นนี่นั่น นี่แหละครับคือสิ่งไม่รู้อย่างแรกเราไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ แต่สิ่งไม่รู้ที่แย่ที่สุดเนี่ยก็คือการที่เราไม่รู้ว่า เรานี้ ไม่ใช่คน เราไม่ใช่คนจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เราเป็นคนเนี่ยเพราะเรามาเรียกกันเองว่าเราเป็นคน เราคือส่วนหนึ่งของกฎแห่งกรรม ส่วนหนึ่งของกฎธรรมชาติกฎธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งกรรมนะครับมันเชื่อมโยงกันไปหมดทีนี้ ภายใต้ความเชื่อมโยงนี้แล้วเราบอกเราไม่ใช่คนเนี่ยจริงไหมจริงเพราะอะไรเพราะเราเกิดขึ้นตามกระบวนการธรรมชาติสเปิร์มมาไปอยู่รังไข่พ่อแม่ก็ จากหยดเลือดกลายมาเป็นก้อนเนื้อ สีแห้งง่าแง่งนะครับเดี๋ยวกระดูกเส้นเอ็นประสาทอะไรมันงอกมาอย่างอัศจรรย์เลยจนเราคลอดมาเก้าเดือน นะครับแล้วก็เติบโตมา ไปตามธรรมชาติเหมือนต้นไม้มันเติบโต จะทำอะไรไม่ทำมันก็เติบโตแต่ต้องกินอาหารต้องกินออกซิเจนเราก็ต้องกินอาหารต้องสูดออกซิเจนเข้าไปแล้วถึงเวลาไปเนี่ยก็ตายร่วงโรยเหมือนต้นไม้สัตว์ทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดแต่เรามายึดเอาไป ทำไมเรามายึดเพราะเรามีจิตมาสันดาปนะกับไอลักษณะทาง เนี่ยกายภาพเราดินน้ำลมไฟหรือผมพูดย้ำว่ามันคืออะตอม นะก่อรูปมาเป็นธาตุมาเป็นเซลล์มาเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็เป็นรูปร่างแบบนี้ถึงเวลาตายไป แต่พระเจ้าจะสอนลึกซึ้งไปถึงแบบนี้เนี่ยนะครับสำหรับผู้ไม่ปฏิบัติเนี่ยมันก็ใช่ที่ท่านจึงสอนว่าดินน้ำลมไฟซึ่งเราเห็นชัดนะครับและเห็นชัดพระองค์ท่านสอนว่าตระหนักถึงความตายมันเห็นชัดเลย ตายดูสิปู่ย่าตายายเราตายเราก็ลืมไปพ่อแม่ตายเราก็ลืมไปเดือนสิบทีไปทำบุญทีถึงเวลาทำบุญทีแต่จริงๆในชีวิตประจำวันเราลืมหมดและเวลาเราตายทุกอย่างก็จะถูกลืมลืมลืมไป อะไรมันก็ไม่จริงเพราะฉะนั้นธรรมะที่ผมมาแลกเปลี่ยนก็เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจากประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่เคยนั่งสมาธิมาอย่าง ยาวนานนะจากวันละหลายชั่วโมงนะครับทุกวันก็นั่งวันละสิบ สิบห้านาทีพักผ่อนอ่ามันเป็นแบบนั้น แล้วไม่ปฏิบัติธรรมเหรอปฏิบัติปฏิบัติยังไง รู้ความคิดตัวเอง พอหลุดไปก็รู้ตัวทั่วพร้อมถูมือมั่งหักมือมั่งจับนั่ง นับประคำมั่งอะไรไปดูลมหายใจเป็นหลัก นี่ปฏิบัติ การปฏิบัติแบบนี้มันดียังไง มันดีก็เหมือนที่ผมเรียนว่าจิตมันทำงานได้ทีละอย่าง และมันทำอะไรอยู่ตลอดเวลามันปรุงแต่งตลอดเวลานะครับการปรุงแต่งตลอดเวลาด้วยกระบวนการการทำงานของมัน เราจะทำให้มัน ไม่ ทำงาน เราก็ต้องมาใช้เครื่องมือของจิตอีกข้างหนึ่งที่เรียกว่าสติ สติจะเกิดก็เมื่อเรารู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวผ่านลมหายใจ จิตมันก็มาจ่ออยู่กับการรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวกับความคิดที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ไปปรุงแต่งฟุ้งซ่านแล้วไอ้นี่แหละครับการปฏิบัติธรรมถ้าท่านผู้ชมทำไปง่ายๆแบบนี้ครับทำตลอดเวลาทุกลมหายใจทำได้ก็ทำไปนะทำไปเรื่อยๆนะครับ อันที่สองคือฟังธรรม นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เราสนใจว่าตามแนวทางเราขึ้นรถฟังก่อนนอนฟังดูหนังฟังเพลงไหมก็ดูหนังฟังเพลงไปแต่ถึงเวลาที่จะฟังแล้วก็ฟังไปศึกษาไป ผมรับรองว่าจิตยกระดับนะและการที่จิตมันยกระดับเรื่อยๆแล้วนั่นแหละครับคือการปฏิบัติทิศทางเราก็จะละ เรื่องของ ความไร้สาระ ที่เราไปยึดมั่น ในความเป็นคนในความไม่รู้ในความโง่ของเราดังนั้นไอ้ที่ทุกคนถกเถียงกันนะ วัดพระ เหลวไหลทั้งนั้นเลยครับไปชักชวนกันทำบุญระดมทำบุญท่านดูที่ทุกวัดทำแบบนี้หนักไปกว่าสร้างเทวรูปขึ้นในวัดบ้าไหมล่ะ บ้าเพราะสวนคำสอนพระพุทธเจ้าต่อให้เป็นพระก็ตกนรกนะครับแบบนี้เพราะอะไรเพราะบิดเบือนและทำให้คำสอนพระเจ้าเนี่ยนะผิดไป ในผิดไปผมไม่ไปถกเถียงละนะผมไม่ไปยุ่งเกี่ยวผมมาดูแลตัวเองไปให้รอดแล้วนะทำรายการนะอย่างนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็มาแลกเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมลองพิจารณานะครับกฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครช่วยได้พิธีกรรมอะไรไปไหว้ไปขอใครทำไม่ได้คำสอนพระพุทธเจ้าก็คืออัตตหิอัตตโนนาโถ จะต้องมีความฉลาดไม่โง่นั่นก็คือละเสียซึ่งอวิชชา มาสู่วิชาคือความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยสัมมาทิฏฐิและนำไปสู่การปฏิบัติการปฏิบัติคือการบริหาร จิตใจ นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
อืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
หายใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท